สยามดำรงความเป็นกลางตลอดช่วง 3 ปีแรกของสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยพยายามรักษาผลประโยชน์ของประเทศคู่ขัดแย้งที่มีอยู่ในสยามอย่างเต็มความสามารถ ขณะเดียวกันก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามเมื่อสงครามมีความยืดเยื้อและขยายตัวจนมีลักษณะของสากลสงคราม ประกอบกับเยอรมนีแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวโดยเฉพาะการทำสงครามเรือดำน้ำแบบไม่จำกัดขอบเขตอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีค.ศ. 1917 และการประกาศกำหนดเขตปิดน่านน้ำทะเลต่างๆรอบอังกฤษ ฝรั่งเศส และอิตาลีของเยอรมนีและออสเตรียฮังการีโดยในส่วนนี้แม้ประเทศเป็นกลางทั้งหลายจะได้พยายามคัดค้านนโยบายดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจจากเยอรมันและออสเตรียฮังการีแต่อย่างใด การกระทำเช่นนี้เป็นเหตุให้สหรัฐตัดความสัมพันธ์และประกาศสงครามกับเยอรมนีด้วยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวของเยอรมนีทำลายประโยชน์และความมั่นคงทางทะเลโดยเฉพาะความไม่ปลอดภัยของเส้นทางลำเลียงสินค้าของสหรัฐอเมริกา นโยบายและพฤติกรรมก้าวร้าวของเยอรมนีเช่นนี้ส่งผลให้สหรัฐพยายามชักชวนและโน้มน้าวประเทศเป็นกลางให้ร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อกดดันให้เยอรมันยอมสงบศึกโดยเร็วโดยเรียกร้องให้ประเทศเป็นกลางทั้งหลายละทิ้งความเป็นกลางและประกาศสงครามต่อเยอรมนี ในกรณีของสยามการตัดสินใจดำเนินนโยบายดังกล่าวของเยอรมันไม่ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของสยามโดยตรงและเท่าที่ผ่านมานับตั้งแต่เริ่มสงครามสยามไม่เคยถูกเยอรมันคุกคามแต่อย่างใด เมื่อสยามไม่พร้อมจะตัดความสัมพันธ์กับเยอรมนีทางเลือกที่เหลืออยู่คือการมีบทบาทในฐานะประเทศที่ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญากรุงเฮกในปีค.ศ. 1907 โดยการประท้วงต่อการประกาศสงครามเรือดำน้ำดังกล่าวผ่านทางหน้าหนังสือพิมพ์แต่ก็ไม่ได้ยื่นข้อประท้วงอย่างเป็นทางการ เนื่องจากสยามไม่ได้รับหนังสือคำประกาศสงครามเรือดำน้ำดังกล่าวจากเยอรมนี ในส่วนของสยามนั้นคณะทูตฝ่ายสัมพันธมิตรโดยเฉพาะฝรั่งเศสและรัสเซียได้โน้มน้าวให้สยามเข้าร่วมสงครามผ่านทางกรมพระยาเทวะวงศ์วโรปการและกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถโดยชี้ให้เห็นถึงผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายจะได้รับจากการที่สยามเข้าร่วมสงคราม โดยเสนอให้มีการยกเลิกสัญญาที่สยามเสียเปรียบและแก้ไขพิกัดศุลกากรให้สยามเป็นการตอบแทน อย่างไรก็ตามทูตของชาติสัมพันธมิตรอื่นกลับไม่ได้ต้องการกดดันสยามแต่เห็นควรให้สยามเป็นฝ่ายตัดสินใจในเรื่องดังกล่าวด้วยตนเอง จุดเปลี่ยนของนโยบายในการตัดสินใจเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่1อย่างเป็นทางการโดยเฉพาะการตัดสัมพันธ์ไมตรีและประกาศสงครามกับเยอรมนีนั้นทัศนะของรัชกาลที่6มีอิทธิพลโดยตรงต่อการตัดสินใจดังกล่าว โดยช่วงต้นสงครามพระองค์ตระหนักดีว่าการเข้าข้างเยอรมนีอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับสยามซึ่งตั้งอยู่ระหว่างประเทศเจ้าอาณานิคมอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส แม้ว่ากระแสสังคมสยามจะเห็นอกเห็นใจเยอรมนีมากเพียงใดก็ตาม โดยเหตุการณ์เมื่อครั้งพระองค์ยังทรงดำรงตำแหน่งมกุฎราชกุมารนั้นทรงได้ทราบถึงศักยภาพและพลังอำนาจทางการเมืองและการทหารของมหาอำนาจทั้งสองเป็นอย่างดี จากการที่สยามต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนให้กับประเทศดังกล่าว รวมถึงจากวิกฤตรศ. 112 ในช่วงเวลานั้น แม้ว่าสยามจะไม่ได้เป็นผู้แพ้สงครามยังถูกกระทำและถูกคุกคามมากถึงเพียงนั้น หากสยามเข้าร่วมฝ่ายเยอรมนีหรือกระทำการอันใดที่ถือว่าเป็นขัดต่อผลประโยชน์ของอังกฤษและฝรั่งเศส สยามคงจะถูกกระทำหรือเผชิญข้อเรียกร้องที่รุนแรงยิ่งกว่าการเสียดินแดนเป็นแน่ ดังนั้นสยามก็ควรจะต้องดำรงสถานะความเป็นกลางเพื่อรักษาผลประโยชน์ของทุกฝ่าย ในอีกด้านหนึ่งการได้รับการศึกษาณประเทศอังกฤษเป็นเวลานานถึง 9 ปีก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อทัศนะเชิงบวกของรัชกาลที่ 6 ต่อประเทศนี้รวมถึงอาจทำให้มีความชื่นชมในวัฒนธรรมและมีความรู้สึกผูกพันอยู่ด้วยเป็นอันมาก กล่าวคือพระองค์ได้เสด็จไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่พระชนมายุได้ 13 พรรษา โดยเริ่มจากการศึกษาด้านภาษาอังกฤษต่อมาส่งเข้ารับการศึกษาวิชาการทหารที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สและเข้ารับราชการในกองทัพอังกฤษโดยเข้าประจำการที่กองทหารราบเบาเดอรัมณนอตแคมเมืองออนเดอร์ช็อตขณะที่ประทับอยู่ที่อังกฤษทรงเป็นที่รักของบรรดาเหล่าทหารอย่างมากหลังจากนั้นยังทรงเข้ารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดอีกด้วย การได้มีโอกาสใช้ชีวิตในอังกฤษเป็นเวลาหลายปีมีส่วนสำคัญในการเป็นเบ้าหลอมให้เกิดความรักความผูกพันระหว่างพระองค์กับประเทศอังกฤษพอสมควร ยิ่งไปกว่านั้นทัศนะของรัชกาลที่ 6 ที่อาจเรียกได้ว่ามีพื้นฐานเอ็นเอียงไปทางฝ่ายอังกฤษและสัมพันธมิตรยังเห็นได้จากการที่ทรงให้ความสนิทสนมกับราชทูตอังกฤษ มีการปรึกษาหารือในปัญหาสำคัญอยู่บ่อยครั้งรวมถึงการให้ความสำคัญต่อการประท้วงของฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในประเทศหรือปัญหาการทารุณกรรมของสงครามในยุโรปมากกว่าคำประท้วงจากฝ่ายเยอรมนีดังจะเห็นได้จากในร่างจดหมายของพระยาบุรีนวราชราชเลขานุการในพระองค์ถึงหลวงภาษาปริวัติอุปทูตรักษาการณกรุงโตกิโอที่แสดงให้เห็นว่าแม้ในทางระดับทางการสยามจะมีสถานะเป็นกลางแต่ในจดหมายดังกล่าวสะท้อนอย่างชัดเจนว่าท่าทีของเยอรมนีที่ผ่านมาไม่น่าไว้วางใจ รัชกาลที่ 6 ได้ขอให้ทูตต่างๆจับดูพฤติกรรมของเยอรมนีในประเทศที่ตนประจำอยู่อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามทัศนะของรัชกาลที่ 6 ในแง่ลบต่อเยอรมนีได้ก่อตัวและสั่งสมมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงคราม กล่าวคือเมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งพระยศเป็นมกุฎราชกุมารรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จเยือนเยอรมนีแต่ก็ไม่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่สมพระเกียรติแตกต่างจากประเทศยุโรปอื่นๆและเมื่อครั้งกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเสด็จไปร่วมพระราชพิธีอภิเษกสมรสขององค์รัชทายาทเยอรมนีในเวลาต่อมารัฐบาลเยอรมนีก็ไม่ได้ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ การที่ทรงคัดค้านไม่ให้เยอรมนีเช่าเกาะในอ่าวไทยเพื่อใช้เป็นสถานีน้ำมันเชื้อเพลิงในสมัยของรัชกาลที่ 5 ล่วงมาสมัยรัชกาลของพระองค์ซึ่งเยอรมนีก็ทำการหลายอย่างที่ไม่เป็นที่พึงพอใจ เช่นในช่วงแรกของสงครามเยอรมนีออกคำสั่งให้นักเรียนทหารไทยในเยอรมนีทุกคนรวมทั้งสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์ซึ่งประจำอยู่ในกองทัพเรือเตรียมตัวออกรบเช่นเดียวกับทหารเยอรมันคนอื่นๆต่อมารัฐบาลเยอรมนีได้ไล่กรมหลวงสงขลานครินทร์พร้อมด้วยนักเรียนไทยคนอื่นๆออกจากกองทัพทั้งหมด เหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจพระราชหฤทัยแก่รัชกาลที่ 6 เป็นอย่างมาก ในอีกกรณีหนึ่งคือเรือสินค้าเยอรมันได้ลักลอบส่งวิทยุในอ่าวไทยจนกงสุลอังกฤษประจำกรุงเทพต้องทำหนังสือทูลฟ้องกรมพระยาเทวะวงศ์วโรปการ นอกจากนี้ยังมีกรณีที่อุปทูตเยอรมันและอุปทูตออสเตรียกล่าวหากรมโทรเลขสยามว่าไม่ยอมส่งโทรเลขรหัสลับของสถานอุปทูตทั้งสองและเรียกร้องให้งดการส่งโทรเลขรหัสลับของสถานทูตอื่นๆอีกด้วย ด้วยการกระทำของเยอรมนีเช่นนี้อาจส่งผลต่อสถานะความเป็นกลางของสยามในขณะนั้นเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นท่าทีคุกคามเพื่อขยายอิทธิพลของเยอรมนียังเห็นได้จากการเข้ามาควบคุมกิจการด้านต่างๆในสยาม เยอรมนีได้ยื่นข้อเสนอเช่นขอให้ไม่ส่งนักเรียนทหารทั้งทหารบกทหารเรือไปศึกษาที่ประเทศอื่นนอกจากเยอรมนีขอให้รัฐบาลสยามรับรองว่าจะไม่ไล่หรือคัดชาวเยอรมันออกจากราชการและถ้าแม้ชาวเยอรมันคนใดลาออกก็ขอให้รับรองว่าจะจ้างชาวเยอรมันเข้ามาทำหน้าที่แทน รวมทั้งยังขอแม้กระทั่งให้ทุนในธนาคารสยามกัมมาจลเป็นทุนของเยอรมันอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง และจะให้สิทธิ์ขาดในการบริหารงานอยู่ภายใต้อำนาจของชาวเยอรมันที่เบอร์ลิน แต่หากสยามต้องการที่จะให้สิทธิ์ขาดในการบริหารอยู่ที่กรุงเทพแล้วสยามจะต้องยินยอมให้ชาวเยอรมันเข้ามาเป็นกรรมการในคณะกรรมการบริหารครึ่งหนึ่งโดยมีข้อแม้ว่าชาวเยอรมันจะต้องเป็นประธานกรรมการบริหารและเป็นผู้จัดการด้วยทัศนะและการมีใจเอ็นเอียงไปทางอังกฤษและสัมพันธมิตรของรัชกาลที่ 6 ยังสะท้อนให้เห็นผ่านบทพระราชนิพนธ์และบทความที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ต่างๆโดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญในการให้ประชาชนตระหนักถึงพฤติกรรมที่แท้จริงของเยอรมนี รวมถึงการปรับเปลี่ยนทัศนคติของผู้คนในสังคมสยาม ซึ่งนับตั้งแต่เกิดสงครามก็มีความเห็นอกเห็นใจเยอรมนีเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งเพื่อเตรียมรับความพร้อมของประชาชนต่อนโยบายที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่อาจละเลยได้คือ ทัศนะของบุคคลผู้ใกล้ชิดรัชกาลที่ 6 ในการกำหนดนโยบายต่างประเทศและความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทัศนะและบทบาทด้านการทหารของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถที่ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการที่สยามตัดสินใจเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่ 1 ร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร โดยกรมหลวงพิษณุโลกได้ศึกษาการสงครามที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังและได้ให้คำปรึกษาในเรื่องการสงครามแก่รัชกาลที่ 6 มาอย่างต่อเนื่อง ในท้ายที่สุดรัชกาลที่ 6 จึงได้ตัดสินพระทัยเด็ดขาดในการดำเนินนโยบายตามแนวทางที่กรมหลวงพิษณุโลกเสนอในแง่นี้จะเห็นได้ว่าพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์นี้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของรัชกาลที่ 6 อย่างมาก ทัศนะส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ 6 ต่อเยอรมนีความผูกพันต่ออังกฤษความใกล้ชิดสนิทสนมกับบรรดากษัตริย์ของประเทศสัมพันธมิตรส่งผลต่อการมีพระทัยเอนเอียงไปในทางสัมพันธมิตรประกอบกับทัศนะบทบาทและข้อเสนอของผู้ใกล้ชิดท้ายที่สุดสยามได้ประกาศตัดความสัมพันธ์และประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่ 22 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1917 ซึ่งการประกาศสงครามดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศเข้าร่วมกับสงครามฝ่ายสัมพันธมิตรเพียง 3 เดือนเท่านั้น โดยในประกาศกระแสพระบรมราชโองการว่าด้วยการสงครามซึ่งมีต่อประเทศเยอรมนีออสเตรียฮังการีมีใจความสำคัญโดยสรุปคือ เมื่อเกิดสงครามขึ้นในยุโรปพระองค์โปรดเกล้าให้ประกาศว่าสยามเป็นกลางและถือความเป็นกลางอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามพฤติกรรมของเยอรมนีและออสเตรียฮังการีในการทำสงครามครั้งนี้ ใช้วิธีที่หมิ่นประมาทต่อหัวใจสำคัญของความเมตตากรุณาต่อมนุษยชนและไม่ได้มีความนับถือต่อประเทศน้อยทั้งหลายเลย ทั้งยังไม่ถือไม่ทำอย่างเปิดเผยตามความชอบธรรมและตามสัญญาในระหว่างนานาประเทศ ซึ่งการกระทำของทั้งสองประเทศนี้เป็นการทำสงครามที่ส่งผลกระทบต่อการค้าขายมนุษยชาติและความสงบเรียบร้อยของโลกในภาพรวม ขณะเดียวกันเยอรมนีและออสเตรียฮังการีก็ไม่ได้ใส่ใจต่อคำร้องของรัฐบาลสยามในการขัดขวางวิธีการทำสงครามของทั้งสองประเทศเลย เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้รัชกาลที่ 6 จึงเห็นว่าความเป็นกลางใช้ไม่ได้อีกต่อไป ขณะเดียวกันสยามก็มีหน้าที่โดยตรงในฐานะสมาชิกของข้อตกลงระหว่างประเทศที่ต้องรักษาความชอบธรรมในระหว่างประเทศให้เป็นที่นับถือศักดิ์สิทธิ์สืบไป การประกาศสงครามของสยามในครั้งนี้นำมาซึ่งความพึงพอใจของกษัตริย์ประเทศสัมพันธมิตรเป็นอย่างมาก จนถึงกับได้มีพระราชโทรเลขทั้งจากกษัตริย์อิตาลีกษัตริย์อังกฤษมาถึงรัชกาลที่ 6 โดยแสดงความชื่นชมต่อการตัดสินใจดังกล่าว ส่วนในระดับภายในประเทศยังได้มีการชี้แจงและอธิบายต่อประชาชนถึงสาเหตุที่สยามเข้าร่วมสงคราม มาตรการอย่างเป็นรูปธรรมอันเป็นผลมาจากประกาศสงครามในเยอรมนีและออสเตรียก็คือการริบยึดเรือของเยอรมันที่ลอยอยู่ในน่านน้ำสยามรวมด้วยกัน 8 ลำ การยื่นประกาศสงครามตามพิธีต่อผู้แทนของรัฐบาลศัตรูณสถานทูตและการมอบหมายให้หน่วยงานทำหน้าที่จับกุมเชลยโดยตำรวจนครบาลรับผิดชอบพื้นที่ทางบกบริเวณกรุงเทพตำรวจภูธรรับผิดชอบพื้นที่ต่างจังหวัดและทหารเรือรับผิดชอบพื้นที่ทางน้ำ โดยการจับกุมดำเนินไปอย่างรัดกุมและรวดเร็วส่วนฝ่ายเชลยรับทราบอย่างสงบไม่มีการขัดขืนและต่อสู้โดยเชลยที่ถูกจับกุมนี้จะมีแต่ผู้ชายซึ่งอายุไม่ต่ำกว่า 17 ปีเท่านั้น ส่วนการรักษาทรัพย์สินของเชลยที่จับมาได้ให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงพระคลัง และงานด้านการตัดสินคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินของเชลยให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม ในการนี้รัชกาลที่ 6 โปรดให้มีการจัดทหารอาสาเป็น2กองคือกองบินและกองรถยนต์ทหารบกเพราะทั้งสองหน่วยในช่วงเวลาดังกล่าวยังล้าหลังอยู่จึงส่งไปเพื่อให้ได้รับความรู้วิธีการต่างๆตลอดจนเทคนิคในทางช่างกลจากยุทธภูมิ จากการฝึกหัดของผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่กองทัพสยามในอนาคตหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่1สยามได้ใช้โอกาสของความเป็นประเทศที่เข้าร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรดำเนินการอย่างแข็งขันและเอาจริงเอาจัง ในการขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับประเทศมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะในประเทศยุโรปโดยความพยายามในการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมของสยามประสบความสำเร็จเป็นลำดับ กล่าวคือในสหรัฐในปีค.ศ. 1920 ซึ่งนับว่าสนธิสัญญาระหว่างสยามสหรัฐดังกล่าวเป็นครั้งแรกที่สยามได้รับอิสรภาพด้านภาษีศุลกากรอย่างแท้จริงและมีอำนาจในทางการศาลเหนือคนต่างชาติต่อมาสยามประสบความสำเร็จในการแก้ไขสนธิสัญญากับญี่ปุ่นในปีค.ศ. 1923 ฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1924 ส่วนอังกฤษเนเธอร์แลนด์สเปนโปรตุเกสเดนมาร์กและสวีเดนในปีค.ศ. 1925 ท้ายที่สุดคือเบลเยียมและอิตาลีในปีค.ศ. 1926 การตัดสินใจนำประเทศเข้าสู่มหายุทธสงครามไม่ได้มีพื้นฐานมาจากทัศนะของรัชกาลที่ 6 เพียงอย่างเดียวหากแต่มีการคำนึงถึงผลประโยชน์ที่สยามจะได้รับจากการเข้าร่วมในสงครามดังกล่าวซึ่งในท้ายที่สุดแล้วการดำเนินนโยบายเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งนี้เห็นได้ชัดว่านำมาซึ่งผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่สยามถวิลหามาโดยตลอดนั่นคือเอกราชและอธิปไตยโดยสมบูรณ์รวมถึงเกียรติยศเกียรติภูมิความทัดเทียมและความเสมอภาคของสยามกับนานาอารยประเทศนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ